นี่ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานอีกเช่นเคย ก็มีเพื่อนๆนะครับ ขอให้ผมเนี่ยสอนวิธีการตั้งค่าการ auto skill ยังไงให้เขาออก skill ตามที่เราเลือกนะครับก่อนอื่นเลยผมไปสอนวิธีนี้ก่อนเนาะบางคนยังไม่ได้ดูนะครับ วิธีการตั้งค่าเปิดปิดแบบแอนิเมชัน skill นะเนี่ยก็ให้กดเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยถ้ากดปิดมันจะคือว่าเวลาการใช้ skill เนี่ยมันจะมีแบบ cutscene มาให้เราดูเนาะ ถ้ากดเปิดปุ๊บ กดเปิดเนี่ยเขาก็จะไม่โชว์นะครับ แล้วก็ ใช้ skill ลัด อันนี้ก็เปิดไว้ก็ได้ครับ เวลาเรากด skill หมู่เนี่ย มันจะกดปุ๊บกดแล้วใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเลือกตัวเนาะโอเคก็ประมาณนั้นครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ auto skill นะครับ ก็เอาเป็นด่านนี้แล้วกันเนาะไม่เป็นไร ไปครับ การที่เรา auto skill เนี่ย ก่อนอื่นเลยเราต้องกด ให้เขาเล่นอัตโนมัตินะ อ่ะ มาถึงเนี่ยให้เราเล่นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะตีตัวละครตัวไหนของฝ่ายตรงข้าม ให้เราติ๊กที่ศัตรูครับนี่ จะมีลูกศรสีแดงขึ้นนะครับ อ่าสมมติผมจะตีตัวนี้ก็ติ๊กตัวนี้นะ ถ้าจะตีตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กเลยครับ ติ๊กได้นะครับว่าเราจะตีตัวไหนก่อน แล้วฝ่ายเราเนี่ยถ้าเรามีตัว buff เนี่ย เราจะให้เขา buff ใส่ตัวไหนก็ mark เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ mark ให้กับถังซานอาวุธลับนะ ก็กด auto ไปครับ นี่เขาจะจะเป็น auto แล้ว ในส่วนของ skill เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีช่องนี้อยู่ครับ ตอนแรกมาจะเป็นสีสีนี้ครับผมเป็นรูปเหมือนจอใช่ไหม ให้เรากดนะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะใช้ skill ไหน อ่ะอย่างผมจะใช้ skill นี้ เขาก็จะใช้แต่ skill นี้ แต่ถ้า ถ้าแบบว่า skill เนี้ยใช้ไม่ได้ใช่ไหมอย่างถังซานอาวุธลับไม่มีเกียรติ mana ให้เนี่ย ต่อให้เขา ตัวของถังซานคอสมี mana เขาก็จะไม่ใช้ skill อื่นนะครับ เขาจะเป็นการตีธรรมดาแทน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเลือกแค่ skill นี้ เขาก็จะรอใช้แต่ skill นี้นะครับ ถ้าเขาไม่ใช้ skill นี้ เขาจะเป็นการตีธรรมดานะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ถ้าถ้าเราเลือกเป็น skill นี้ อ่ะเขาก็จะตีแต่ skill นี้เหมือนกันครับ ก็จะรอให้ mana ครบ แล้วเขาก็จะ โจมตี skill นี้นะครับ ถ้าไม่ mana ไม่ครบ เขาก็จะทำได้แค่ตีธรรมดานะครับ มันก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ แบบว่าบางที เราไม่สามารถใช้อาวุธลับได้ แต่เรามี mana เนี่ย มันจะไม่ใช้ skill ให้เรานะครับ ไม่ใช้ skill อื่นนะ มันก็จะตีธรรมดา รอจนกว่าจะใช้อาวุธลับได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ เห็นถามมันเข้ามาเยอะนะครับผม ให้มองตรงข้างล่างนะครับ นี่มันจะเป็นรูปอย่างนี้อยู่ตอนแรก ให้เราเลือกตามที่เราต้องการนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ